มีลูกค้านำแบตเตอรี่นะครับ มาให้ ตรวจสอบนะครับ เป็นแบตเตอรี่ของ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ขนาด 73 โวลต์ 50 แอมป์ 73 โวลต์ 50 แอมป์ เดี๋ยวจะ เอาให้ดูทีละกล้องเนาะผมถ่าย 2 กล้องอยู่นะตอนนี้ เอากล้องไลฟ์ก่อนแล้วกัน กลับกล้องกัน ปึ๊บ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมชัดไหม
เห็นอะไรอ่ะยัง
เห็น nameplate ตรงเนี้ย
ไลฟ์มัน เน็ตมันช้ามันยังเห็นแต่หน้าคุณอยู่เลยเนี่ย
อ๋อเหรอ โอเค งั้นถือไว้แป๊บหนึ่งนี่นะ เป็นแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ
ไม่ชัด ติดไฟข้างบน
ไม่ชัดเหรอ สะท้อนเหรอ เดี๋ยวขอเอากล้องนี้ก่อน
อืม เอาได้แล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
โอเค ก็เอามาให้เราเช็คนะครับว่า มันใช้งานไม่ได้นะครับ มันใช้งานไม่ได้ ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟ ไม่มีไฟยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน
วันที่ลูกค้าเอามาให้หน้าร้านนะ
ฮะ
ตอน2 ทุ่ม
ใช่ใช่ตัวนี้ครับ อึ๊บ โอเค นี่ด้านบนมัน ก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่ เบื้องต้นนี่ลองกดอันนี้ดูแล้วครับ ลองกดตัวนี้ดู ไม่ทำงานนะ กดสวิตช์ดูแล้ว
ค่ะ
เงียบ
ใช่ค่ะใช่
ไม่มีเสียงตอบรับนะครับ จากสัญญาณหรือหมายเลขที่ท่านเรียก
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวลองวัดแรงดันไฟฟ้าดูนะว่าออกหรือเปล่านะครับ
ของเรื่องมันไม่ออก
เมื่อวานนี้แอบรื้อดูแล้วล่ะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสเอามาไลฟ์ให้ดูนะครับ
จริงๆของไม้นี่มากเลยนะแต่ว่าแม็กเนี่ยหนักสุดนะของคุณนกก็หนักสุด
จิ้มเข้าไป
ถ้ารุ่นขายของหนึ่งอ่ะใช่ อืม ทุกตัวเลยเห
60.4 โวลต์
มือนลูกค้าไม่ไปไม่ออกด้วยแล้วก็
60.4.3 นะครับ
หนึ่งไม่แน่ใจอ่ะ
ลูกค้าแจ้งว่าใช้งานไม่ได้นะครับ
เขาก็
จาก 73 วัดจากช่องเอาพุตมันนะครับได้
อืม
60.3
เป็นเหมือนกันทุกปีนะเดือนเนี้ยกุมภาเนี่ยแต่ปีนี้หนักสุด
เหมือนจะมีโวลต์นะ เดี๋ยวลองเอาไฟมาต่อดูนะครับว่าไฟออกหรือเปล่า
นั่ง มันเรื่องของ พอของไม่ออก
เดี๋ยวผมจะลองเอาหลอดไฟต่อดูนะ
ใส่ 1,200
ทุกคน เตรียมหลอดไฟมาละ หลอดไฟที่ใช้นะครับเป็นหลอดไฟขนาด
เดี๋ยวขอเป็น BMS เลยได้ไหมคะหนูขอรวบรวม
12 โวลต์ 25 วัตต์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไฟทั้ง 6 หลอดนะครับ ต่อเข้าตรงช่องนี้ดูนะครับ นี่ช่องนี้ ว่ามีไฟหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้วัดได้ 60 โวลต์นะครับ แต่ต่อจริงไม่มีไฟนะครับ ต่อจริงไม่มีไฟ โอเค ไม่มีไฟก็เดี๋ยวเรามาลื้อดูข้างใน นี่ภายในมัน โอเค ให้ดูทีละกล้องแล้วกันเนาะ มี BMS มา 1 ตัวนะครับ มี BMS มา 1 ตัว นี่คือภายใน เดี๋ยวเราจะมาวัดที่ขั้วแบตโดยตรงเลยนะครับขั้วบวก กับขั้วลบนะครับที่ออกมาจากตัวแบตเตอรี่โดยตรงนะเมื่อกี้ที่เราเช็คนะครับ เราเช็คฝั่งนี้เนี่ย ขั้วบวกเนี่ยมันมาจาก ตัว ขั้วของแบตเตอรี่แต่ลบเนี่ยนะครับมันผ่าน ลบเนี่ยนะครับ มันผ่าน BMS เพื่อ BMS จะได้มีหน้าที่คอยป้องกัน เหตุต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเช่นไฟเกินนะครับ ชาร์จเกินเนี่ยพวกนี้ก็จะตัดไปเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะนั้น ถ้าเราวัดที่ขั้วโดยตรงนะครับตรงนี้นะครับแล้วมีไฟเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าตัว BMS อาจจะเสียนะครับ เมื่อกี้ทางนู้นนะ ทางพอร์ต output ได้7ได้60เนาะ ฝั่งนี้ได้ไม่เท่ากันเห็นไหมอันนี้72ขั้นตอนต่อมานะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาหลอดไฟมาต่อดูนะ ว่า 72.9 เนี่ย หลอดไฟ 12 โวลต์ 25 วัตต์ 6 ดวงจะสว่างหรือเปล่า โอเคนะครับ นั่นก็หมายความว่า นะครับแบบนี้แปลว่า แบตเตอรี่ไม่มีปัญหาแล้วนะครับแบตเตอรี่จ่ายไฟออกมาได้ 72 โวลต์ ตัวนี้เป็นของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นอะไรก็ไม่แน่ใจเพราะลูกค้าเนี่ยเขา ถอดออกมาให้เรา นี่ BMS เดี๋ยวดูข้างในไหม นี่นะครับ ภายในของมัน แพ็คมาอย่างดี เอากล้องนี้ก่อนนะทีละกล้องนะ ทั้งหมด 20 เซลล์เป็นลิเธียมชนิด NMC นะครับ 20 ก้อน อนุกรมกันนะครับ ตัวภายในเนี่ยผมคิดว่าไม่เสียแหละ เพราะว่าเราวัดที่บวกที่ลบแล้วเนี่ยมันมีไฟออก ก็แสดงว่าไม่มีเซลล์เสีย เพราะถ้ามีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเสียนะครับ ไฟตรงปลายทางบวกลบเนี่ย เราเอาหลอดไฟมาต่อก็ไม่ติดนะครับ เหมือน BMS ที่เราวัดให้ดูเมื่อกี้นะครับ มันมีโวลต์แต่ว่าพอเอาโหลดมาต่อปุ๊บก็ไม่ทำงาน งานนี้ผมจะเอา BMS นะครับ ลองมาต่อดู ถ้าต่อแล้วมันจ่ายไฟออกช่อง output ได้ก็แปลว่าตัว BMS มันเสีย โอเคไหม เดี๋ยวเอา BMS ขึ้นมาก่อน BMS ที่จะใช้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้ JKBD 6A 24S 10P นะครับ ตัวนี้ก็คือ Max 200 เท่ากับของเดิมนะ เท่ากับของเดิมดูอีกทีนึงเผื่อไม่เห็น เป็นรุ่นนี้นะครับของเดิมของเขาก็200 แอมป์เหมือนกัน ที่ดูตรงนี้นะครับ200เหมือนกัน เห็นไหมเอากล้องเข้าไปดูใกล้ๆเอาละเหลืออีกไม่กี่เซลล์แล้วนะครับ ก็ใกล้ละใกล้แล้วตัดต่องี้ไปเลยดีกว่า ให้มันรู้กันไปเลย ดวง เดี๋ยวไปเรียกเบียร์มาให้ด้วยนะ โอเคไหมเรียกเบียร์มาให้ด้วยนะครับ ขอยืมโทรศัพท์ใช้ฮะ
บอกโทรศัพท์เขาไม่เช็ดเลย
ไม่เลยนะ
ไม่เช็ด
อ๋อหมายถึงว่าที่เขาส่งให้คุณน่ะเหรอ โอเค ของแท้ไง สวัสดีผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับหนึ่งท่าน ตอนนี้ <laughs> มาดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการตรวจเช็คแบตเตอรี่ที่ลูกค้าส่งมาให้เช็คนะครับ ปัญหาก็คือแบตเตอรี่ลูกนี้ก้อนนี้แพ็คนี้เนี่ยนะครับ ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟก็คือ ลูกค้าใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ มัน วิ่งไม่ได้ พอส่งมาให้เราเช็คก็ปรากฏว่า จริงด้วย วัดตรงช่องเอาท์พุตของมันนะครับที่เป็นหัวเอดิสันวัดได้60โวลต์นะ แต่เอาหลอดไฟต่อหลอดไม่สว่าง แต่พอมาต่อตรงที่ขั้วแบตเตอรี่โดยตรงไม่ผ่าน BMS ติดนะนั่นก็แสดงว่าตัว BMS มีแววแล้วตอนนี้ที่ผมกำลังทำก็คือกำลังต่อ BMS ตัวใหม่เข้าไปเพื่อทดสอบดูนะครับว่า ใช้งานได้ไหมถ้าใช้งานได้ เราก็จะเสนอเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วก็ ต่อสายไฟให้ลูกค้านะครับ BMS ตัวนี้ก็เป็นคนละยี่ห้อกับของเดิมแต่ว่า สรรพคุณหรือว่าคุณสมบัติก็ ไม่ต่างกันนะครับ ใช้กันได้เลย โอเคมา standby ครับ อาจารย์เบียร์ของเรา โอเคเมื่อกี้ขึ้นไม่ครบเนาะ อันนี้เดี๋ยวจับตัดต่อเลย ดูสิอุ้ย ถ้าไม่ครบอีกก็ เดี๋ยวค่อยจบลายนี้ก็มานั่งแก้ใหม่ อันนี้ก็ทำกันแบบสดๆ ให้ทุกคนดูเลย ถ้าจบก็ดี จะได้ปิดงานไวๆลูกค้าจะได้ใช้รถด้วย เอาละ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก้อนนี้ จำพ่วงเข้าไปเลยปึ๊บพับไม่บึ้มไม่บั้มโอเค อย่างที่บอกไปนะครับทำแบตเตอรี่ High Volt นะครับ DC เนี่ย ระดับ50โวลต์70โวลต์นี่ก็ มือพองกันได้เลยนะครับ โดนไปแล้วรอบหนึ่งผม100โวลต์ก็ช็อตมาแล้ว สะดุ้งสะดุ้ง เอาละ เสียบ BMS ไปไหนละอ่ะอยู่นี่ สวิตช์เสียบแล้ว ดูอีกทีสิรอบนี้ จะหมู่หรือจ่า เมื่อกี้ขึ้นกี่เซลล์จำได้ไหม
เมื่อกี้นี่จำไม่ได้
น่าจะ12นะถ้าจำไม่ผิด ขึ้นแค่12เซลล์ โอ้ยอ้าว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  อุ้ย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  อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ลบนี่ก็เข้านี่เข้าได้ขั้วใดขั้วหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่ามัน เป็นสายชุดเดียวกัน เข้าเส้นเดียวก็ได้ 20 เซลล์ ที่เหลือคือสายที่เหลือ นะครับ เหลือ4ก้อน เพราะนี่มันได้24เซลล์ 24 เซลล์ สวิตช์ อยู่หนใด อยู่นี่ 1 2 3โอ้ ไฟมาแล้ว เซลล์ขึ้นเท่าไหร่ รอเชื่อมต่อ ครบไหมรอบนี้ ถ้าไม่ครบก็ต้องรื้อ
51 โวลต์ครับ
ก็ยังไม่ครบอยู่ดีนะครับ ขึ้นเพิ่มมา จากเมื่อกี้หรือเปล่า ต้องไปกดย้อนหลัง ยังหายไปเซลล์ที่ 15 เซลล์ที่ 16 อ๋อ เดี๋ยวนะ ตั้งค่าก่อน ขออนุญาตตั้งค่าก่อนนะทุกคน เลือกชนิดแบตให้ถูกต้องก่อน password รุ่นนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6ไปนะครับ แล้วก็ กลับไป setting เซลล์ให้มันถูกต้องก่อน setting อันนี้เป็น จัดอยู่ในกลุ่ม ลิเธียมไอออนนะครับ จำนวนเซลล์ที่นับได้ก็คือ 20 แต่จริงๆมัน โอเคไปก่อน มันก็จะเจอโดยธรรมชาติมันนะตามหลัก ขึ้นไม่ครบนะฮะ ขึ้นไม่ครบ ขึ้นไม่ครบ เป็นสิ่งที่ต้องมาตามแก้ต่อ ทำไมมาไม่ครบ มาไม่ครบงี้ไฟออกไหม คิดว่าไม่ น่าออก เพราะว่า มันไม่จ่ายไฟ ชาร์จเปิด discharge เปิด เราเปิดโหมดชาร์จกับ discharge เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สถานะ status มันเนี่ย มันยัง off หมดเลย ทั้ง discharge ทั้งชาร์จ นั่นแสดงว่า มันก็ไม่จ่ายไฟออกอยู่ดี เห็นไหม โอเค งั้นขอปิดไลน์ไว้นี้ก่อน ที่เหลือเป็นการบ้านต้องมานั่งทำแล้ว ว่าเป็นเพราะอะไร เพิ่มมาจากเดิม 1 เซลล์แน่เลย เพราะเมื่อกี้มัน 43
ครับ
โอเค ก็ตอนนี้ แก้ไขเรียบร้อยแล้วใช้ได้แล้วนะครับ สรุปว่าเมื่อกี้ก็คือมีการต่อสายผิดนะครับ ตอนนี้ก็มาแก้ไขใหม่ละ ก็น่าจะสรุปได้นะครับว่าอาการก็คือตัว BMS นะครับเสีย เดี๋ยวจะลองวัดไฟให้ดูนะครับ ถือกล้องให้หน่อยสิ โอเค เบื้องต้น เดี๋ยวให้ดูแอปพลิเคชันกันนะครับ เชื่อมต่อแอป โอ้มาแล้วนะครับ 73 โวลต์แล้วนะครับ สถานะการชาร์จก็เปิดแล้ว สถานะการ discharge ก็จ่ายไฟแล้วนะครับ เมื่อกี้เซลล์ที่มันจับได้ก็คือ 14 เซลล์ ถูกไหมครับ แต่จริงๆแบตเตอรี่มันมี 20 เซลล์ ตอนนี้ก็เจอครบแล้วนะครับ เซลล์ที่1นะฮะ เซลล์ที่ 1 3.65 เซลล์ที่ 2 3.65 เซลล์ที่ 3 3.65 4 3.65 5 3.65 6 3.65 7 3.65 เซลล์ที่ 8 3.65 เซลล์ที่ 9 3.65 เซลล์ที่ 10 3.65 เซลล์ที่ 11 3.65 เซลล์ที่ 2 3.65 เซลล์ที่ 3 3.65 เซลล์ที่ 4 3.65 เซลล์ที่ 15ผมไล่นับไป เซลล์ที่ 15 3.65 เซลล์ที่ 16 3.65 เซลล์ที่ 17 3.65 เซลล์ที่ 18 3.65 และเซลล์ที่ 19 3.65 สุดท้ายนะฮะเซลล์ที่ 20 3.65 สังเกตแรงดันค่อนข้างเสถียรมากเลยนะครับ เป๊ะเลย ความต้านทานภายในแต่ละเซลล์นะครับ ตั้งแต่เซลล์ที่ 1 จนถึงเซลล์ที่ 20 นี่ก็ถือว่าเป็นความต้านทานที่ดีนะครับ 0.16 16 16 มี 15 15 15 16 สลับกันไป ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาหลอดไฟมาต่อให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามัน BMS ตอนนี้มันจ่ายไฟให้หรือยัง โอเค หลอดไฟนะครับที่ผมใช้เป็นหลอดไฟ 12 โวลต์ 5 25 วัตต์ อนุกรมกันไว้ 6 หลอด 1 2 3 4 5 6 เห็นไหมกล้องค่อยๆ ไล่ไปก็ได้ 6 หลอด 6 หลอดนะ นี่ เราก็มาต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าติดหรือเปล่า BMS นะครับ มันจะ control ไฟฝั่งลบเนาะ ฝั่งบวก ผมก็มาจิ้มที่ตรงนี้ กล้องเข้าถึงไหมครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ นี่เป็นขั้วบวกของแพ็คนี้นะครับ ส่วนขั้วลบมันจะไปผ่าน BMS ตรงสีดำตรงนั้นครับ นี่ฮะ ตรงนี้นะครับ กล้องค่อยๆเคลื่อนไหวให้มัน smooth เป็นธรรมชาติด้วยนะครับ โอเค อ่ะ บวกแตะตรงนี้ ลบแตะตรงนี้ แล้วก็ดูหลอดไฟนะครับ 1 2 3โอเค ตอนนี้ BMS จ่ายไฟให้ระบบแล้วนะครับ ก็สรุปนะครับว่าเคสนี้นะครับ BMS ของเดิมเขาตัวนี้เสียนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่เป็นยี่ห้อ JK ของเรานะครับ Monitor Application ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วก็ส่งงานให้ลูกค้าแล้วนะครับ
แจ้งราคาลูกค้ายัง
แจ้งราคาลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ ชุดนี้ก็ค่าบริการค่า BMS นะครับอยู่ที่ 2,200 บาท ลูกค้าบอกทำเลยนะครับ แจ้งราคาไปแล้ว 2,200 บาท ปิดแล้วเหรอครับ อ๋อ ยังเหรอครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ